ลูกเนาะเอาแม่นบ่
มาดูความอยากรู้อยากเห็น
แต่ถ้าสมมุติเราบ่ได้เฮ็ด
มาดูความอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็น
เราก็สบายใจ
ดื้อ ดื้อมาก ดื้อมาก เราสิเฮ็ดอิหยังบ่ได้ง่ายง่ายดอก มันอยากรู้อยากเห็นว่ามันมีหยังอยู่ในหั้นหั้นหั้น
เฮ็ดจั่งใดก็ดีคือเก่า บัดทีนี้การเลี้ยงชีพชีพชอบ
อืม อืม เบิ่ง
สมมุติว่าเราทำไร่ทำนา
มันอยากรู้ว่ามันเป็นดนตรีอิหยังอยู่ข้างล่าง
ไร่นา เคยเบียดเบียนไผ
ความอยากรู้อยากเห็นของมัน
ถ้าสมมุติว่าเราคิด
มันจะเบิ่งค่ะ
ว่ามัน เราคิดว่า
อืม
เราบ่ญาติยอม
อืมอืม อืม
แล้วเขาก็รู้เขาก็
อืม มันจะ หั้น ความอยากรู้อยากเห็นของมัน
บัดทีนี้วาจาชอบไอ้การ
จั่งซี้ล่ะ
อ่าสัมมาวายามะ
นี่ ช่วงห่าลางเที่ยช่วงเรากำลังไลฟ์อยู่นี่มันก็ถอดปลั๊กฮอดถอดปลั๊กออกเฮ็ดใด
แต่ว่าหั้นสมมุติว่าเราบ่ เราก็นั่ง
ดื้อดื้อถอดปลั๊กเราได้พู้นเดะ
เอ่อนั่ง
มันธรรมดาเดะ
หาจุด
หั้น มันบ่ยอม มันสิเบิ่งให้ได้ว่ามันมีหยังอยู่ใต้หั้น
นั่งเพราะว่าความสงบ
ความมึนของมัน เบิ่ง เบิ่ง
เราก็บ้านเราเอิ้นว่าถ้าบ่ได้เฮ็ด
เบิ่ง มันอยากรู้ว่ามันมีอิหยังอยู่ใต้หั้นอื้อ
การ เคยเคยบอกให้ฟังบ่ดีแล้วว่า
อื้อ มันมันบ่ยอมเดะเดี๋ยวนี้
ถ้าเราบ่เป็น
หั้น อือ อือ
ซอยเรา
มันนอนเบิ่งว่ามีหยังอยู่ใต้หั้น มันสิเบิ่งให้ได้
กระทบอะที่ว่าไฟไหม้เข้ามา
อือ
ก็ตั้งอธิษฐานว่าให้ของไปบ่ได้ จิกขาขาดย่างก็ได้
อือ
เพราะว่าเรารู้
อือ
อันนี้คือกันเรานั่งคือกัน
อือมาเบิ่งมัน มาเบิ่งความดื้อของมัน
นั่งเข้าไปนั่งสมาธิสมาธิ
มันบ่ไหวอีหลีเดะ
ถ้าบ่ได้เฮ็ด
มันสิเบิ่งให้ได้ว่ามีหยังอยู่ใต้หั้น
ก็บ่สามารถ เพราะว่า มื้อนั้นเราบ่แพ้ มื้อนี้เราบ่แพ้ นั่งเท่าใดเราก็นั่งต่อไป
หั้น อืออือ
คนที่เขาใส่ร้ายเราเขาจะ
อือ อือ
เขาก็ต้อง เขาเจ้าเอิ้นว่าถ้าเราบ่